ฉันขายบ้านทั้งชีวิต เพื่อไปอเมริกาตามคำลูกชาย แต่คืนก่อนวันบิน เด็กสาวบ้านข้างๆ แอบยัดของบางอย่างใส่มือฉัน ของชิ้นนั้นทำให้สนามบินต้องหยุดฉัน ทำให้ลูกชายโทรมาขอร้อง และทำให้ฉันรู้ว่า ฉันไม่ได้ถูกส่งไปต่างประเทศ แต่ถูกส่งกลับไปยังความจริง ที่น่ากลัวกว่าที่คิด ถ้าฉันเปิดมันเร็วกว่านั้น ฉันอาจไม่ได้นั่งเล่าเรื่องนี้อยู่ตรงนี้ และถ้าคุณคิดว่า นี่คือเรื่องของการย้ายประเทศ คุณคิดผิดตั้งแต่วินาทีแรก ดูให้จบ เพราะตอนจบไม่ใช่ทุกคนจะรับมันได้ เช้าวันนั้น อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนตั้งใจจะกดทับหัวใจฉันให้หนักขึ้น บ้านหลังเก่าที่ฉันอยู่มา30 ปี เงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงนกยังเหมือนหลบหนี กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝุ่น ลอยคลุ้งอยู่ทุกมุม เหมือนบ้านกำลังจดจำฉันเป็นครั้งสุดท้าย ฉันขายมันไปแล้ว ตามคำขอของลูกชาย เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ในอเมริกา เขาพูดด้วยเสียงมั่นใจ บอกว่าที่นั่นมีอนาคต บอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรเหลือให้ฉันอีก ฉันพยักหน้า ทั้งที่หัวใจไม่เคยเห็นด้วย กล่องกระดาษเรียงรายอยู่กลางห้อง ทุกกล่องเต็มไปด้วยอดีต รูปถ่าย เสื้อผ้า เสียงหัวเราะที่ไม่มีวันกลับมา ฉันยกกล่องสุดท้ายออกมาวางหน้าบ้าน เหงื่อไหลลงตามแผ่นหลัง มือสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้สาเหตุ รถแท็กซี่จะมารับฉันตอนเย็น ตั๋วเครื่องบินอยู่ในกระเป๋า พาสปอร์ตอยู่ในมือ ทุกอย่างพร้อม ยกเว้นหัวใจ ขณะฉันกำลังล็อกประตู เสียงรองเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ฉันหันไป เห็นเธอยืนอยู่ตรงรั้ว ลูกสาวบ้านข้างๆ เด็กผู้หญิงที่มักนั่งอ่านหนังสือเงียบๆ ไม่เคยสบตาใครนาน วันนี้เธอไม่อ่านหนังสือ ดวงตาเธอแดง มือกำแน่นเหมือนซ่อนบางอย่าง เธอเดินเข้ามาใกล้ ช้า ช้ามาก หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น โดยไม่มีเหตุผล เธอหยุดตรงหน้าฉัน เงยหน้าขึ้น มองลึกเข้ามา สายตานั้นไม่ใช่สายตาของเด็กธรรมดา มันเต็มไปด้วยความกลัว และความเร่งรีบ เธอเอื้อมมือออกมา ก่อนที่ฉันจะถามอะไรได้ ของบางอย่างถูกยัดใส่มือฉัน เย็น แข็ง หนักเกินขนาดเล็กของมัน นิ้วเธอสั่น สัมผัสนั้นทำให้ฉันขนลุก เธอกระซิบ เสียงเบาจนแทบไม่ใช่เสียง บอกว่า อย่าให้ใครเห็น อย่าเปิดบนเครื่องบิน ลมหายใจเธอสั่น เหมือนคนที่รู้ความลับอันตราย ฉันก้มมองมือตัวเอง กำของสิ่งนั้นไว้แน่น มันถูกห่อด้วยผ้าสีดำ ผ้าที่มีกลิ่นคาวจางๆ หัวใจฉันเต้นแรงจนหูอื้อ เหงื่อเย็นไหลออกมาที่ขมับ ฉันเงยหน้าขึ้นจะถาม แต่เธอถอยหลังทันที ดวงตาเธอมองไปที่บ้านฉัน แล้วมองไปที่ถนน เหมือนกำลังกลัวใครบางคน จากนั้น เธอหันหลัง วิ่งกลับบ้านโดยไม่พูดอะไรอีก ประตูบ้านข้างๆปิดดังปึง เสียงนั้นสะท้อนในอกฉัน ถนนเงียบ ลมพัดแรงขึ้น ฉันยืนอยู่คนเดียว กับของปริศนาในมือ นิ้วฉันเริ่มชา ผ้าสีดำเหมือนขยับเล็กน้อย ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนมีใครกำลังมอง จากหน้าต่าง จากหลังคา จากความทรงจำที่ฉันพยายามหนี ฉันเก็บของนั้นใส่กระเป๋าเสื้อ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในหัวฉันมีคำถามมากมาย แต่ไม่มีคำตอบ เสียงรถแท็กซี่ดังมาจากปลายถนน ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา และในขณะนั้นเอง ฉันเริ่มรู้สึกว่า การเดินทางครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่การย้ายประเทศ แต่เป็นการพาบางสิ่ง ที่ไม่ควรเดินทางไปกับฉัน ออกจากบ้านหลังนี้ไปด้วย รถแท็กซี่จอดตรงหน้า เสียงเครื่องยนต์สั่นต่ำ เหมือนคำเตือนที่ไม่มีใครอธิบาย ฉันเปิดประตูรถ กลิ่นเบาะเก่าผสมกลิ่นน้ำมัน ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ฉันนั่งลง กระเป๋าเสื้อแนบกับอก รู้สึกหนักขึ้นกว่าก่อนหน้า คนขับมองฉันผ่านกระจก สายตาเขาหยุดนิ่งนานเกินไป เขาถามว่าจะไปสนามบินไหน เสียงเรียบ ไร้อารมณ์ ฉันตอบ เสียงแหบ เหมือนกล่องเสียงถูกบีบ รถเริ่มเคลื่อน บ้านของฉันค่อยๆถอยห่าง หน้าต่างสะท้อนภาพฉัน ใบหน้าที่แก่ลง ดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม มือฉันแตะกระเป๋าเสื้อ ผ้าสีดำยังอยู่ ยังเย็น ถนนยาว เงียบ เหมือนทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจ โทรศัพท์สั่นในกระเป๋ากางเกง ชื่อของลูกชายปรากฏ ฉันรับสาย ได้ยินเสียงเขารีบร้อน เขาถามว่าฉันออกจากบ้านหรือยัง ถามย้ำหลายครั้ง ฉันตอบว่าอยู่บนรถ เขานิ่งไปชั่วครู่ จากนั้นเขาบอก อย่าแวะที่ไหน อย่าคุยกับใคร หัวใจฉันกระตุก คำพูดเขาฟังดูเหมือนรู้บางอย่าง ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเปลี่ยนเรื่องทันที สัญญาณขาดหาย เสียงซ่าแทรกเข้ามา ฉันมองหน้าจอ สัญญาณเต็ม แต่สายตัด รถแล่นผ่านซอยแคบ แสงแดดเริ่มอ่อน เงาของเสาไฟทอดยาว เหมือนมือที่พยายามคว้า ผ้าสีดำในกระเป๋า เริ่มอุ่น ช้าช้า ฉันขมวดคิ้ว ความรู้สึกแปลกไหลขึ้นมาตามแขน คนขับเหลือบมองกระจกอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้ม รอยยิ้มไม่ถึงดวงตา เขาพูดว่า วันนี้คนเดินทางเยอะ เสียงเขาเบากว่าปกติ ฉันพยักหน้า แต่ในอกแน่น รถหยุดไฟแดง หน้าร้านขายของเก่า ฉันมองออกไป เห็นหญิงชรานั่งอยู่หน้าร้าน ดวงตาเธอมองตรงมาที่ฉัน ไม่กระพริบ มือเธอยกขึ้น ทำท่าห้าม หัวใจฉันเต้นแรง ไฟเขียวขึ้น รถเคลื่อน ภาพนั้นหายไป ฉันหายใจที มือเริ่มสั่น ผ้าสีดำขยับอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น เหมือนมีอะไรภายในกำลังขยับตามจังหวะรถ เหงื่อเย็นไหลลงหลัง แม้แอร์จะเย็นจัด ฉันนึกถึงคำของเด็กสาว อย่าเปิดบนเครื่องบิน คำเตือนนั้น ดังขึ้นซ้ำในหัว สนามบินเริ่มปรากฏ อาคารสูง ไฟสว่าง ผู้คนมากมาย เสียงล้อกระเป๋าลาก รถจอด คนขับเปิดประตูให้ เขามองฉัน สายตาเหมือนตรวจสอบ เขาถามว่า มีของสำคัญไหม ฉันตอบว่า มี เขาหัวเราะเบาๆ เหมือนเข้าใจ ฉันก้าวลงจากรถ ขาอ่อนแรงเล็กน้อย อากาศในสนามบิน เย็น แห้ง เสียงประกาศดังเป็นระยะ เหมือนคลื่นที่ซัดไม่หยุด ฉันลากกระเป๋า เข้าแถวตรวจเอกสาร กระเป๋าเสื้อแนบอก อุ่นขึ้นอีก เหมือนมีลมหายใจ เบา สม่ำเสมอ ฉันกลืนน้ำลาย เหงื่อซึมที่ฝ่ามือ เจ้าหน้าที่มองพาสปอร์ต มองหน้าฉัน เขาหยุด นานกว่าปกติ เขาถามว่าฉันเดินทางคนเดียวหรือไม่ ฉันพยักหน้า สายตาเขาเลื่อนไปที่อกฉัน เหมือนรู้สึกบางอย่าง เขาประทับตรา ส่งคืน ฉันเดินต่อ ขาเหมือนหนักขึ้น ถึงจุดตรวจสัมภาระ แถวขยับช้า เสียงเครื่องสแกนดังหึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ้าสีดำในกระเป๋า เริ่มร้อน ร้อนผิดธรรมชาติ ฉันรู้สึกแสบร้อนที่ผิว เหมือนมันสัมผัสเนื้อ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฉันนึกถึงบ้าน นึกถึงวันที่ขายมัน นึกถึงลูกชาย และรอยยิ้มรีบร้อนของเขา ภาพหนึ่งผุดขึ้นในหัว วันที่เขาแนะนำให้รู้จักเด็กสาวบ้านข้างๆ เขาบอกว่า เป็นคนรู้จัก ฉันไม่เคยสงสัย แถวขยับถึงฉัน เจ้าหน้าที่ชี้ให้ยกแขน เครื่องสแกนเคลื่อนผ่าน ช้า จุดหนึ่งส่งเสียงดัง สั้น แหลม เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้ว ขอให้ฉันยืนรอ คนรอบข้างมอง สายตาอยากรู้อยากเห็น ฉันรู้สึกได้ ว่าของในกระเป๋า หยุดขยับ เหมือนกำลังฟัง เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามา มือจับอุปกรณ์ เขาขอให้ฉันเปิดกระเป๋าเสื้อ หัวใจฉันแทบหยุด มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ในวินาทีนั้น โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ชื่อของลูกชายขึ้นจอ ฉันรับสาย เสียงเขาดังชัด เขาพูดเพียงประโยคเดียว เสียงสั่น แม่ ถ้าแม่ยังไม่ผ่านด่าน อย่าให้เขาเปิดกระเป๋าเสื้อ ฉันถามว่าทำไม เขาเงียบ เสียงหายใจหนักดังมา ก่อนที่สายจะตัด เจ้าหน้าที่มองฉัน ถามว่ามีปัญหาอะไร ฉันส่ายหน้า พยายามยิ้ม มือยังจับซิป ยังไม่กล้าเปิด ในกระเป๋า ความร้อนลดลง เปลี่ยนเป็นความเย็น เย็นจัด เหมือนน้ำแข็งแตะผิว ในหัวฉัน ความคิดหนึ่งค่อยๆชัด เด็กสาวบ้านข้างๆ ไม่ได้เลือกฉัน เธอส่งของนี้ คืนให้ใครบางคน และฉันอาจเป็นเพียงทางผ่าน อยู่เซ เจ้าหน้าที่ขอให้ฉันก้าวไปอีกด้าน เสียงเขานุ่ม แต่แฝงแรงกดดัน ฉันเดินตาม ขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง มุมตรวจพิเศษเงียบกว่า แสงไฟขาวจ้า เย็นชา คนรอบข้างหายไป เหมือนโลกถูกตัดออก เจ้าหน้าที่หญิงอีกคนเข้ามา สีหน้าเรียบ มือสวมถุงมือ เธอมองตรงมาที่อกฉัน ไม่ถาม ไม่พูด ผ้าสีดำในกระเป๋า นิ่งสนิท ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังชัด ช้า หนัก เธอขอให้ฉันนั่ง เก้าอี้โลหะเย็นจัด หลังฉันสัมผัสพนัก รู้สึกเหมือนถูกตรึง เธอถามว่ามีใครให้ของฉันหรือไม่ คำถามสั้น ตรง ฉันลังเล ภาพเด็กสาวผุดขึ้น ฉันตอบว่า มี เธอไม่แปลกใจ เหมือนคาดไว้แล้ว เธอถามชื่อ ฉันส่ายหน้า เธอพยักหน้า จดบางอย่างลงในแฟ้ม อากาศรอบตัวฉัน เริ่มหนัก อึดอัด ผ้าสีดำ เริ่มเย็นจัดอีกครั้ง เหมือนเตือน เหมือนคอ ฉันรู้สึกถึงแรงกด เบา จากด้านใน เหมือนมือเล็กๆ แต่นิ้วฉัน ฉันสะดุ้ง เจ้าหน้าที่มองทันที เธอถามว่าฉันไม่สบายหรือไม่ ฉันส่ายหน้า เสียงประกาศเที่ยวบินดังแว่ว เหมือนมาจากที่ไกล ฉันคิดถึงลูกชาย คิดถึงน้ำเสียงในสาย คำเตือน อย่าให้เขาเปิด เจ้าหน้าที่หญิงหยุดจด เงยหน้ามองฉัน เธอพูดว่า ของที่คุณพก ไม่ได้เป็นของใหม่ คำพูดนั้น เหมือนคมมีด ฉันถามว่าเธอหมายถึงอะไร เสียงฉันเบา เธอตอบว่า ของชิ้นนี้ เคยผ่านสนามบินนี้มาแล้ว หลายครั้ง ฉันขนลุก ภาพในหัวสั่นไหว เธอพูดต่อ ทุกครั้ง มันไม่เคยถึงปลายทาง ฉันกลืนน้ำลาย ปากแห้ง ผ้าสีดำ อุ่นขึ้น ช้าๆ เหมือนโล่งใจ เจ้าหน้าที่อีกคนเข้ามา กระซิบกับเธอ ชื่อหนึ่งถูกเอ่ย เบา ชัด เป็นชื่อลูกชายฉัน โลกทั้งใบ เหมือนหยุดหมุน ฉันลุกขึ้นทันที เก้าอี้ครูดพื้น ฉันถามว่าเขาเกี่ยวข้องอะไร เสียงฉันสั่น เธอมองฉัน แววตาไม่ใช่ความสงสาร เธอบอกว่า เขาเป็นคนจองตั๋ว เขาเป็นคนเลือกไฟลท์เขาเป็นคนแจ้ง ว่าคุณจะพกของบางอย่าง ห้องทั้งห้อง เย็นลงทันที ฉันนึกถึงวันที่เขาเร่งให้ขายบ้าน วันที่เขาย้ำเรื่องการเดินทาง ความมั่นใจในเสียงเขา ไม่ใช่ความหวัง เป็นความเร่ง ผ้าสีดำ หยุดอุ่น กลายเป็นหนัก หนักจนดึงเสื้อฉัน เหมือนอยากหลุดออกมา เจ้าหน้าที่หญิงพูดช้า ของชิ้นนี้ ต้องการคนในสายเลือด คำว่าเลือด ก้องในหัว ฉันนึกถึงเด็กสาว ใบหน้าเธอ สายตาเร่งรีบ ฉันเข้าใจทันที เธอไม่ได้ส่งของให้ฉัน เธอเอามันออกจากฉัน เธอคืนสิ่งที่ควรเป็นของลูกชาย ฉันถามว่าในผ้าคืออะไร เสียงแทบไม่ออก เธอเงียบ ครู่หนึ่ง เธอตอบว่า ความทรงจำไม่ใช่ของคุณ ผ้าสีดำ สั่นแรง เหมือนโกรธ เหมือนรู้ว่าถูกเปิดโปง ฉันกุมอก ความเย็นแล่นไปทั้งตัว ฉันรู้สึกว่างเปล่า เหมือนบางอย่างถูกดึงออก เจ้าหน้าที่พูดต่อ คนที่พกมัน จะเริ่มลืม ลืมบ้าน ลืมอดีต ลืมตัวตน ฉันนึกถึงตัวเองบนรถ หน้าต่างสะท้อนใบหน้าแปลก ฉันเริ่มเข้าใจ ลูกชาย ไม่ได้อยากให้ฉันไปอเมริกา เขาอยากให้ฉัน พาของเขาไป ผ่านฉัน ผ้าสีดำ หยุดสั่น เงียบสนิท เหมือนยอมแพ้ เจ้าหน้าที่ขอให้ฉันวางมันลง มือฉันชาหนัก ฉันวางมันบนโต๊ะ ผ้าสีดำคลายตัว อากาศในห้อง อุ่นขึ้น ฉันหายใจได้ เธอเก็บมันใส่กล่องโลหะ ปิดฝาแน่น เสียงนั้น เหมือนบทสุดท้าย เธอมองฉัน บอกว่าฉันยังกลับบ้านได้คำว่าบ้านทำให้ตาฉันร้อน ฉันคิดถึงบ้านหลังเดิม ที่ขายไปแล้ว เธอพยักหน้า เหมือนรู้ เธอบอกว่า บางบ้าน ยังรอเจ้าของ ฉันลุกขึ้น ขาอ่อน แต่มั่นคงกว่าเดิม เสียงประกาศเรียกเที่ยวบินฉันดัง ฉันไม่หันไป ฉันเดินออกจากห้อง ไม่มีกระเป๋าเสื้อหนักอีก ในอก ว่าง แต่ชัด และฉันรู้ การเดินทางที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้น ฉันเดินผ่านโถงสนามบิน เสียงผู้คนกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม ทุกก้าว เหมือนเดินอยู่ในที่แปลกหน้า โทรศัพท์ในมือเงียบ ไม่มีสาย ไม่มีข้อความ ฉันหยุดตรงประตูอัตโนมัติ แสงแดดภายนอกส่องเข้ามา ร้อน จริง มีชีวิต ฉันก้าวออกไป ลมหอบหนึ่งพัดผ่านหน้า ฉันหายใจลึก รู้สึกเหมือนตื่นจากฝัน แท็กซี่อีกคันจอดรอ คนขับเปิดกระจก เขาถามว่าจะไปไหน เสียงธรรมดา ฉันอ้าปาก แต่ไม่มีคำตอบ บ้าน คำนี้ลอยขึ้นมา ฉันบอกที่อยู่เก่า ที่ฉันขายไปแล้ว คนขับพยักหน้า ไม่ถามต่อ รถเคลื่อน ถนนเส้นเดิม แต่รู้สึกต่าง ตึก ร้านค้า ป้ายโฆษณา ทุกอย่างยังอยู่ ยกเว้นฉัน โทรศัพท์สั่น ครั้งนี้แรง ชื่อของลูกชายปรากฏ ชัดเจน ฉันไม่รับ ปล่อยให้สั่น หัวใจไม่สั่นตาม รถเลี้ยวเข้าซอย ซอยที่ฉันรู้จัก ต้นไม้หน้าบ้านยังอยู่ รั้วยังเดิม บ้านหลังเดิม ยังตั้งอยู่ ป้ายขายถูกดึงออก เหมือนไม่เคยมี ฉันชะงัก คนขับหันมามอง เขาบอกว่ามีคนยกเลิกการโอน เมื่อคืน ชื่อผู้ยกเลิก ตรงกับนามสกุลฉัน มือฉันเย็น แต่หัวใจอุ่น ฉันลงจากรถ ยืนมองบ้าน ประตูเปิดช้า เหมือนรอ ฉันก้าวเข้าไป กลิ่นไม้เก่าต้อนรับ กล่องกระดาษหายไป บ้านโล่ง บนโต๊ะกลางห้อง มีซองหนึ่ง ชื่อฉันเขียนด้วยลายมือสั่น ฉันเปิด ข้างในเป็นกุญแจ และกระดาษพับครึ่ง ข้อความสั้น จากเด็กสาวบ้านข้างๆ เธอเขียนว่า ของที่ควรถูกส่ง ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นความจริง ฉันนั่งลง เก้าอี้ตัวเดิม ความทรงจำไหลกลับ ครบ ชัด ฉันจำได้ วันที่ลูกชายขอให้ฉันเซ็นเอกสาร ฉันจำได้ วันที่เขาแนะนำเด็กสาว ฉันจำได้ แววตาที่หลบ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ฉันรับ เสียงลูกชาย แตก ไม่มั่นคง เขาถามว่าฉันอยู่ที่ไหน เสียงเขาสั่น ฉันตอบว่า อยู่บ้าน เขาเงียบ ฉันพูดต่อ บ้านของฉัน เสียงหายใจเขาหนัก เหมือนคนที่ถูกจับได้ เขาพูดว่า เขาแค่กลัว กลัวว่าจะหายไป ฉันหลับตา รับฟัง เขาบอกว่า เขาเริ่มลืม ลืมวัยเด็ก ลืมหน้าแม่ เขาคิดว่าถ้าฉันพาไป เขาจะจำได้อีก น้ำตาฉันไหล เงียบ ฉันบอกเขา ความทรงจำไม่ใช่สิ่งที่ขโมยได้ ต้องกลับมาเอง เขาสะอื้น เสียงแตก ฉันวางสาย ไม่โกรธ ฉันลุกขึ้น เปิดหน้าต่าง แสงแดดส่องเข้ามา อบอุ่น เสียงบ้านข้างๆดัง ประตูเปิด เด็กสาวยืนอยู่ สีหน้าผ่อนคลาย เธอยิ้ม ยิ้มแรกที่ฉันเคยเห็น เธอพยักหน้า เหมือนถาม ฉันพยักหน้าตอบ ลมพัด ผ้าม่านขยับ ฉันรู้สึกเบา เหมือนวางของหนักลง ในบ้าน ไม่มีอดีตคุกคาม มีเพียงปัจจุบัน ที่ยังหายใจ ฉันนั่งลงอีกครั้ง ฟังเสียงบ้าน เสียงที่ไม่เคยหายไป และในความเงียบนั้น ฉันรู้ว่า บางการเดินทาง ไม่ต้องใช้ตั๋วเครื่องบิน แต่ต้องใช้ ความกล้า ที่จะอยู่ต่อ ค่ำวันนั้น ไฟในบ้านติดขึ้นเองทีละดวง ฉันยืนอยู่กลางห้อง เงาสะท้อนบนกระจก ไม่เหมือนฉันเมื่อเช้า ผนังบ้านส่งเสียงเอียดอาด เหมือนกำลังหายใจ ฉันเดินไปแตะผนัง ความอุ่นซึมเข้าฝ่ามือ เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ผ่านหู แต่ผ่านอก เสียงนั้นเรียกชื่อฉัน ฉันไม่ตกใจ เหมือนเคยได้ยินมานาน พื้นไม้สั่นเบา ภาพเก่าปรากฏบนผนัง วันแรกที่ฉันย้ายเข้ามา เสียงหัวเราะ กลิ่นกับข้าว วันที่ลูกชายวิ่งเล่น วันที่เขาล้ม วันที่เขาร้องไห้ ภาพไหลต่อ เร็วขึ้น หนักขึ้น ฉันทรุดนั่ง น้ำตาหยดลงพื้น เสียงนั้นพูดอีกครั้ง บ้านไม่เคยถูกขาย ฉันเงยหน้า หัวใจเต้นช้า เสียงบอกว่า สัญญาไม่สมบูรณ์ คนที่เซ็น ไม่ใช่เจ้าของความทรงจำ ฉันนึกถึงเอกสาร นึกถึงลายเซ็น มือฉันสั่น เพราะฉันจำได้ ฉันไม่ได้เซ็นชื่อฉัน ฉันเซ็นชื่อแม่ ของฉัน ความเงียบกดทับ ก่อนแตกออก ผนังด้านหนึ่งเปิด เผยช่องแคบ แสงสลัวภายใน เรียกฉัน ฉันก้าวเข้าไป กลิ่นผ้าฝ้ายเก่า ข้างใน กล่องโลหะใบเดียว กล่องเดียวกับที่สนามบิน ฉันหยุด ลมหายใจติดขัด ฝาเปิดช้า โดยไม่ต้องแตะ ข้างใน ไม่มีผ้าสีดำ มีสมุดเล่มหนึ่ง ปกเขียนชื่อฉัน ด้วยลายมือฉัน ฉันเปิดหน้าแรก ตัวอักษรเคลื่อนไหว บรรทัดแรกเขียนว่า ฉันคือบ้าน หัวใจฉันหยุด หน้าอื่นๆ คือชีวิตฉัน แต่เล่าในมุมของบ้าน วันที่ฉันย้ายเข้า บ้านเลือกฉัน วันที่ฉันคิดจะจากไป บ้านปล่อยฉัน เสียงนั้นดังอีก เด็กสาวเป็นผู้เฝ้า ผู้คืนความทรงจำให้บ้าน ฉันเข้าใจ เธอไม่ใช่เพื่อนลูกชาย เธอคือคนถัดไป เสียงบอกว่า เมื่อเจ้าของจำได้ บ้านต้องเลือกใหม่ พื้นสั่น ประตูหน้าบ้านเปิด เด็กสาวยืนอยู่ ถือกระเป๋า เธอมองฉัน สายตาสงบ เธอพูดว่า ถึงเวลาของฉันแล้ว ฉันพยักหน้า ไม่ถาม ฉันเดินออกจากห้องลับ สมุดปิดเอง ฉันวางมันบนโต๊ะ ข้างกุญแจ เด็กสาวก้าวเข้าบ้าน บ้านสว่างขึ้น ฉันรู้สึกเบา เหมือนกลายเป็นลม ฉันเดินออกประตู โดยไม่หันกลับ แสงเช้ารออยู่ แม้เป็นกลางคืน โทรศัพท์ดัง ไม่มีชื่อ ฉันรับ ได้ยินเสียงฉันเอง เสียงจากอีกฝั่ง พูดว่า ขอบคุณที่ดูแล สายตัด ฉันมองมือ โปร่งใสเล็กน้อย ฉันยิ้ม ไม่กลัว เพราะฉันรู้แล้ว ฉันไม่เคยจะไปอเมริกา ฉันถูกส่งกลับ กลับสู่ที่ที่ฉันเริ่ม และบ้านก็ได้เริ่มต้นใหม่ กับเจ้าของ คนถัดไป